ใกล้จะถึงปีใหม่ไทยกันแล้วนะคะ วันนี้รายการ Dowtown Family เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาเช็คดวงกันหน่อยค่ะ ในช่วงนี้มีอะไรต้องระมัดระวังกันบ้าง หรือควรจะหยิบจับธุรกิจอะไร ต้องมูแบบไหนให้ปังๆ เดี๋ยวมาฟังคำแนะนำจากหมอดูซุปตานะคะ หมอปลายพรายกระซิบกันค่ะ วันนี้ธัญญาพาหมอปลายมาทานบรันช์นะคะ ที่ร้านปันนา Sourdough Craft Cafe ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องขนมปัง sourdough ที่มีรสเปรี้ยวจากยีสต์ธรรมชาติ รังสรรค์เมนูโดยเชฟเนตรดีกรี commentator เชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์ค่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างเมนูแรกเลยนะคะ
อืม
butter chicken
อื
นะคะ
ม นะ
ต่อไปนะคะ duck confit นะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ
ค่ะ อื
แล้วก็ German pancake berry berry น่าทานมาก
ม น่าทานมาก
ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือ Oatmeal Mushroom Risotto ค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะก็จะมีนี่เป็น chai tea และของหมอปลายก็คือ
อืม
Sourdough Lemonade Espresso
ค่ะอืม
ดื่มกาแฟใช่ไหมคะ
วันนี้จะแก้วที่ สาม แล้วค่ะ <laughs> ใช่อืม
โอ้โหไม่ต้องนอนเลยค่ะคืนนี้ เราชิมก่อนไหมหมอปลายหมอปลายอยากชิมอันไหน
ปายขอแอบลองอันนี้ พี่ย่าลองอันนี้หน่อยไหม
เอออันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
มาไปตักให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่าจะเข้มข้นมากเลยค่ะ
อืมหืม
มีไหม
อร่อยมาก อร่อยมากเลย
เออ
ใกล้สงกรานต์แล้วอ่ะ มันจะมีข่าวดีข่าวร้ายอะไรให้กับพวกเราชาวไทยบ้างไหมคะ
เฮ้ย พวกเราชาวไทยเออ <laughs> อืม
หรือชาวโลกหรือชาวโลก
ล่าสุดที่ดูก็คือมันเริ่มทยอยมาแล้ว
อืม
ก็คือเรื่อง เรื่องรถบัส
อืม
นะเรื่องรถบัสมาอีกแล้ว ซึ่งตอนนั้นไปดูเนี่ย ควรจะเกิดเดือนมีนา แต่มาเกิดเดือนกุมภา
ค่ะ เดี๋ยวขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของทองกับเรื่องของสงคราม
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะมาเร็วขึ้น
โอ้
อืม แล้วก็การลงทุนพวกหุ้นพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ ก็หนักพอสมควร โดยเฉพาะหุ้นไทย มันต่ำมาก
มันต่ำแล้วมันมันมี
มันต่ำมาก
มันมีดวงจะขึ้นไหมคะ
ถ้ากรกฎาไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะ มีสิทธิ์ตกอีก
แล้วอย่างนี้สมมติถ้าเกิดเราซื้อไว้แล้วเราก็ลืมมันไป
ค่ะ
รอมันขึ้น
อ่าถ้าอย่างเงี้ยได้
มันมีโอกาสจะขึ้นไหม
น่าจะไปขึ้นปลายปี
มัน อ๋อถ้าถ้าคนที่แบบมีเงินเย็นก็รอไป
ค่ะ รอไป
แล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบแผ่นดินไหวน้ำท่วมไฟไหม้ใหญ่อะไรอย่างนี้อีกไหมคะ
อืม ไฟไหม้มีค่ะ ไฟไหม้มีช่วงสงกรานต์เลย
ในเมืองไทยเหรอ
ใช่เมืองไทยแล้วก็เรื่องน้ำท่วมปกติเนี่ยน้ำท่วมมันจะมาช่วงประมาณมิถุนากรกฎาแต่ปีนี้มาตั้งแต่พฤษภา
โอ้ อือหือ อือหือ
เพราะว่าฝนหนัก มันจะดูเหมือนโลกมันไม่
อืม
balance กันแล้วอะค่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงตีกันไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องน้ำท่วมทางใต้นี่คือน่าห่วงจริง ปีนี้
จะมีอีก
หนัก
มันสามารถชี้จุดได้ไหมว่ามันจะเกิดตรงไหนอะไรยังไงอะ
ค่ะ ที่เดิมเลยค่ะ ไม่ต้องคิดที่ใหม่ แล้วก็เขตใกล้เคียงกับที่คนมองว่าทางเหนือจะปลอดภัย ทางเหนือก็หนักกว่าเดิม
โอ้โฮ แล้วเศรษฐกิจล่ะคะ
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจจริงๆหนูว่าปีนี้หนักหนักมากนะรากหญ้าก็คือแทบจะอยู่กันไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะเจอเรื่องของการส่งออกที่โดนตีกลับ
ค่ะ อื
แล้วก็จะกลายเป็นเรื่องของการเกษตรอะไรพวกนี้ค่ะมันจะไปกระจุกอยู่กับคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่พวกชาวเกษตรเนี่ยก็คือไม่สามารถทำได้
ม ค่ะ อือฮึ อืม
ก็เลยกลายเป็นเศรษฐกิจที่มันตกฮวบฮวบเลย
ค่ะ
แต่ตลาดตลาดนัดเนี่ยจะกลับมาบูม
มันก็จะมีบางคนที่อาจจะรู้สึกมีผลกระทบเยอะ
อ่า
บางคนก็ขึ้น
ใช่ ขึ้นเลยค่ะอืม
แต่ทีเนี้ยเมื่อปีที่แล้วหมอปลายคือแบบ
ค่ะ
คืออย่างบริษัทเนี้ยทำรายการใช่ไหม ทำรายการทำซีรีส์อะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เจอพิษ
อืม
ขาดทุน <laughs> มีต้องไหว้อะไรเพื่อเสริมไหม
เออ
ทางด้านแบบเนี้ย พวกรายการทีวี
อืม
พวกซีรีส์อะค่ะ
คือจริงๆอ่ะส่วนใหญ่คนไทยจะมองว่าเราทำงานบันเทิง เราจะต้องไหว้แต่พระพิฆเนศ
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วงานบันเทิงเกี่ยวกับการแสดงทั้งหมดต้องเป็นพระศิวะนะ
อืม จริงเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะ คือเราเรา
อ๋อ อันนี้ความรู้ใหม่
เราไหว้ไม่ครบ ถ้าทำเกี่ยวกับงานบันเทิงอย่างของพี่ยาอย่างเงี้ยต้องเป็นพระศิวะนาฏราชจัดเต็มไหว้เพื่อขอแล้วบอกชื่อบริษัทได้เลย
ค่ะ
แล้วก็เน้นพวกดอกไม้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ของไหว้ที่ถูกต้อง อย่างเช่นดอกกุหลาบ
อะฮะ
นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง
ค่ะ
น้ำโสม
อืม
อ่าแต่บางวัดเขาก็จะไม่อนุญาต แต่ถ้าไหว้ที่บ้านอย่างเงี้ยก็คือถวายได้เลย
อืม
แล้วก็พวกบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วขอขอแต่ละบริษัท
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
อย่างเงี้ย โอเค อันนี้เป็นบริษัทแบบทำเกี่ยวกับรายการซีรีส์
อืม
แล้วเรื่องขายของไหว้พระศิวะได้ด้วยไหมคะ
ค่ะ อืม ขายของเนี่ยไหว้พระศิวะได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าขายของสำหรับปีนี้พระกฤษณะจะแรงสุด
ค่ะ
พระกฤษณะเนี่ยก็จะเป็นอีกปางหนึ่งของพระนารายณ์เป็นองค์ที่เป่าขลุ่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คนจะมองว่าเป็นเรื่องของความรักแต่จริงๆพระกฤษณะเนี่ยทั้งก่อสร้างทั้งการเกษตร อะไรเกี่ยวกับดินการขายของการทำธุรกิจทุกประเภทเลยก็คือพระกฤษณะเลยค่ะ
อืม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไหว้กันใช่ไหมคะหมอปลายพาไหว้หมดเลยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็จะบอกทริคด้วย
<laughs> ทุกเรื่อง <laughs> แต่ทีเนี้ยสำหรับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ
อืม
มีสถานที่ไหนที่หมอปลายอยากแนะนำให้ไปไหว้ในปีนี้ไหมคะ
อืม ปีนี้ที่แนะนำเรามาพุทธก่อน
ค่ะ อือหือ
องค์แรกคือหลวงปู่โตนะคะ ไปที่วัดอินทร์มูแบบสายมูของปายนะวิธีของปายปกติเราแค่ไปจุดธูปถวายดอกไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ ปายจะแนะนำแบบนี้ไปถึงปุ๊บนะคะไปที่ลานที่เป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆนะคะไปจุดธูปถวายดอกไม้ก่อนแต่วิธีการจุดธูปอย่าไปยืนข้างใต้ท่านให้ออกมาไกลๆแล้วมองตาท่าน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
พยายามมองให้ถึงแล้วเวลาไหว้ให้ไปเช้าหรือเย็นช่วงประมาณแดดร่มลมตกประมาณนี้ช่วงเที่ยงห้ามนะคะตั้งแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
เที่ยงถึงบ่ายสามอย่างเงี้ยไม่ควรไหว้พอขอตรงนี้เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องไปอีกที่หนึ่งก็คือคุณเตรียมดอกไม้ไปแล้วก็เข้าไปในโบสถ์ที่เป็นโบสถ์ไม้นะคะสวดคาถาชินบัญชร
ค่ะ ค่ะ
ควรจะขั้นต่ำเจ็ดจบหรือเก้าจบ
อา อืม
แล้วแนะนำว่าถ้าคุณโดนของหรือมีปัญหาในเรื่องของการค้าขายเอาขวดเตรียมเพื่อไปขอน้ำมนต์
ค่ะ อ
แต่อือกมาจากตรงนั้นนะคะให้เอาเงินแปดบาทไปใส่ตู้
ม ค่ะ
แล้วขอว่าเงินแปดบาทเนี้ยซื้อพรขอให้ประสบความสำเร็จตรงนี้คือจุดที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
จุดที่สองพระตรีมูรติค่ะ
ค่ะ
พระตรีมูรติเนี่ยก็คือมหาเทพปีนี้คือปีแห่งพระศิวะ
อือฮึ อือฮึ
พระศิวะเนี่ยก็คือจะดูเรื่องการค้าขายความรักการงานเกือบทั้งหมดต่อมาคือพระพรหมนะคะพระพรหมเนี่ยก็จะดูทั้งเรื่องในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้โอกาสเรื่องการศึกษาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนพระนารายณ์เนี่ยก็คือพระกฤษณะก็คือหมวดเดียวกันนั้นที่ไปบอกเลยในเรื่องของกำไรการค้าขายคนจะทำอาชีพที่จะทั้งบนบกหรือในน้ำก็แล้วแต่สามองค์พระตรีมูรติคือครบที่สุดนะคะไปที่ไหนก็ได้แหละหรือจะเป็นที่ที่องค์ท่านแยกกันสามองค์นี้ก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
แนะนำนะคะว่าธูปไม่ให้ใช้ธูปสีแดง
ค่ะ
ขอให้เตรียมธูปสีดำไปนะคะกลิ่นหอมๆนะใช้ทั้งหมดสามสิบหกดอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะเก้าดอกหรือสิบเก้าดอกหรือสามสิบหกดอกก็ได้ขอเป็นดอกกุหลาบสีแดงเท่านั้น
ค่ะ
นะคะไปบนนะคะไปขอพรจากท่านเนี่ยวิธีแก้นะคะก็จะมีเหล้าเครื่องดื่มชูกำลังน้ำส้มน้ำมะพร้าวหรือผ้านะคะเป็นสีประจำองค์พระศิวะใช้ผ้าสีน้ำเงิน
อืม ค่ะ
ค่ะพระพรหมใช้ผ้าสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็พระนารายณ์เนี่ยจะเป็นสีอมม่วงได้นะคะตรงนี้นะขอได้ทุกเรื่องอีกที่หนึ่งวัดแขกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดแขกสีลมครบเบ็ดเสร็จที่สุดใช่ทุกพระองค์เทพทุกศาสตร์และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำไมคนถึงถามว่าเราก็เป็นพุทธเนาะทำไมเราถึงต้องขอแต่เทพ
ค่ะ
คือเราได้รับอิทธิพลจากพราหมณ์ฮินดูอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิเอ่ยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะไหว้ศาสตร์นี้ด้วยเพื่อที่จะดึงพลังจากการสวดมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ถูกต้องแล้วก็ให้มีพลังมากขึ้น
ค่ะ แล้วอย่างงี้หมอปลายคือหลายที่อ่ะเขาไม่ให้จุดธูปใช่ไหมคะ แล้วทุกวันนี้โอ้ฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม ด้วยอ่ะการการขอโดยที่ไม่จุดธูปถึงไหมคะ
ค่ะ ยาก
หรอ
เอาตรงๆเลยว่าค่อนข้างยากแต่มันก็มีวิธีที่เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป adapt ได้แบบหนึ่งก็คือการตบมือสามครั้งเพื่อเรียกร้องความสนใจ
ค่ะ ถึงว่าล่าสุดไปฮ่องก
<laughs> อืม
งแล้วเห็นคนปรบมือสามแล้วเราไม่รู้ไง
สองมือใช่ไหมคะ อ่า
แล้วแล้วเราขอพรแล้วเราไม่ได้ปรบมือแล้วเราก็
ค่ะ <laughs>
มันไม่มีการจุดธูปไปจะถึงไหมอ่ะ
เออ ใช่ค่ะมันก็จะแอบแอบลำบากนิดนึงแอบยากนิดนึงเพราะฉะนั้นตบมือ
ค่ะ แล้วอย่างเราไปฮ่องกงเราควรไปที่ไหนคะ
ก็ต้องไปใส่แล้ว ไปชอบที่ฮองฮัมค่ะ
ค่ะ
ที่ฮองฮัมเนี่ยยังจุดธูปได้อยู่แล้วก็ยังแรงอยู่
โอ้โหธูปแน่นมากที่ฮ่องกง
ถูกต้องเขาถึงขลังแต่ไปที่อื่นเนี่ยบางที่เขาก็ไม่ให้ไม่ให้จุดมันก็เลยไม่ค่อยมีพลังแต่มีอีกที่หนึ่งที่อยู่บนเอ่อเขาเรียกอะไร
ค่ะ อืม
The Peak ข้างบนที่ไปดูวิวอะนะมองเห็นข้างล่างมันจะมีมุมหนึ่งที่เป็นจุดถ่ายรูปอะค่ะแล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับที่นั่งเล็กๆตรงนั้นนะคะไปยืนอธิษฐานตบมือดังๆสามครั้งตรงนั้นเป็นแหล่งมังกรสามองค์
อือฮึ อืม ค่ะ รอบหน้า
เออ
รอบหน้าต้องไม่พลาด
ใช่
แล้วสำหรับวัดแขกอะค่ะส่วนใหญ่ท่านช่วยเรื่องอะไรคนถึงมามูกันเยอะมากเลย
ค่ะ อืม ท่านช่วยทุกเรื่องจริงๆไปก็เป็นลูกที่เกิดจากวัดแขกคุณแม่ไปนี่แหละเคยทำงานอยู่แถวนี้แล้วพอขับรถผ่านก็ขอแต่ไม่เข้าข้างในทีนี้พอ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอเราเกิดมาจากตรงนี้ปุ๊บก็เลยซึมซับแล้วก็รู้ว่าเทพแต่ละองค์เนี่ยขอได้หลายแบบ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยท่านเหมือนสับเซตของกันและกัน
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าจะต้องมานั่งจำชื่อถูกพระองค์แต่ที่วัดแขกเนี่ยถือว่ามีครบทั้งหมดและเป็นปางที่เป็นปางหลักที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะศิวะศักติ
อื ม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ขอใช้คำนี้ศิวะศักติเป็นองค์พระศิวะคู่กับพระแม่ศักติ
ค่ะ
แล้วก็มีพระแม่มาเรียมันซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยมากๆเลยในเรื่องของการเกิด
อือฮึ อือฮึ
ความสุข
ค่ะ
อาการป่วย แล้วก็ในเรื่องของคนที่อยากมีชีวิตใหม่
อืม
อ่ะตรงนี้คือความสำคัญ
ค่ะ
ส่วนคนที่อยากจะมาขอในเรื่องของการเรียนก็จะมีพระพิฆเนศกับพระขันธกุมารที่ครบเซต
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีแค่พระพิฆเนศแต่ไม่มีพระขันธกุมาร
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่าเราขอแล้วเราขอได้ไม่เต็มสักทีถ้ารู้สึกว่าเหมือนเลือกเลือกลูกฉันเพียงหนึ่งอะทำไมถึงไม่เอาลูกฉันทั้งหมด
อืม ค่ะ
ก็จะมีเรื่องนี้ด้วย
อือฮึ
กับอีกองค์หนึ่งก็คือกลุ่มพระนารายณ์พระแม่ลักษมีพระกฤษณะ ตรงนี้เนี่ยท่านวางเรียงใกล้กันทั้งหมดสามารถขอในเรื่องของการค้าขายได้ทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของการที่ปราบมารปราบศัตรูได้
โอ้ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีพระแม่กาลีพระแม่กาลีเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนที่ทำตำหนักอ่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยมีพระแม่กาลีในตำหนัก
ค่ะ
เพราะหนึ่งกลัวไม่มีสามี
อืม <giggles>
อ่าแต่จริงๆพระแม่กาลีเนี่ยช่วยในเรื่องของการแก้ของศัตรู
ค่ะ
คนที่ติดหนี้ อ่าไปโดนโกงมาแล้วถูกกลั่นแกล้งก็คือต้องมาขอทานซึ่งพระแม่กาลีเนี่ยคู่กับพระศิวะนาฏราชที่นี่มีคู่กันเลยก็คือ
อืม อือฮึ อืม ค่ะ
เจาะในเรื่องของการทวงหนี้ได้
โอ้ย
ค่อนข้างครบเลยนะ
โอ้ยวันนี้สงสัยต้องไหว้ทุกองค์เลยล่ะค่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะแล้วก็จะมีพระพรหมด้วยค่ะพระพรหมเนี่ยก็คือขอได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะการการที่เราจะคุยกับคนที่เป็นเคสใหม่ๆไม่ใช่เพื่อนเก่าๆก็คือขอได้ทั้งหมดเลยป้องกันได้ทุกทิศ
ค่ะ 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 แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พระพรหมที่วัดแขกกับพระพรหมตรงเอราวัณนะคะต่างกันไหมคะ
อืม ค่ะ อืม ค่อนข้างต่างค่ะเพราะว่าพระพรหมที่วัดแขกจะเป็นพระพรหมทางอินเดียพระพรหมทางอินเดียจะมีทั้งหมดห้าหน้าห้าเศียรแต่ทางของไทยจะมีแค่สี่เพราะถือว่าถูกตัดไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วการปลุกเสกก็แตกต่างกันก็เลยเป็นคนละแบบ
อ๋อค่ะ
ค่ะอืม
อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะ
เดี๋ยวไปจะพาพี่ย่าไปเพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆวัดแขกเลยเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าเราก็จะมีของไหว้ด้วยดีไหมคะแล้วก็ไปขอกันแบบให้ปังๆไปเลยค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ โอ้สาธุ สาธุ สาธุ ตื่นเต้นขนลุกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดแขกกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ร้านปันนา Sourdough Craft Cafe นะคะ ซึ่งเรามาทาน all brunch กัน เดี๋ยวจะทานกันให้หมดนะหมอปลาย เราจะได้มีแรงที่จะไปไหว้ไปมูกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ
อืม
เปิด เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราทานกันก่อนเนาะใช่ค่ะ
ขออนุญาตเนาะค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
น่าทานจริงอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดแขกนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่วัดแขกแล้วนะคะ หมอปลายแนะนำหน่อยว่าเราต้องใช้อะไรในการไหว้บ้าง
ค่ะซึ่งการไหว้นะคะจริงๆขอแบ่งเป็นสองแบบค่ะแบบแรกคือเราจงใจจะไหว้เทพผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือเราต้องการจะไหว้เทพผู้ชายแต่มาที่นี่แล้วเราควรจะไหว้ทั้งสองเทพนะคะทั้งฝั่งผู้หญิงและฝั่งผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ของที่จำเป็นจะต้องมีนะคะถ้าเป็นเทพผู้หญิงเนี่ยแนะนำก็คือน้ำแดงนะคะองค์ผู้ชายก็คือน้ำส้ม
ค่ะ
นะคะหลักๆต้องมีคือกล้วยนะคะถ้าหากล้วยไม่ได้ก็จะเป็นดอกไม้
อืม อือหือ
เทพผู้ชายใช้ดอกไม้สีเหลืองหรือสีขาว
ค่ะ
เทพผู้หญิงใช้ดอกไม้สีแดงค่ะ
ค่ะ
จริงๆง่ายๆแค่นี้เลยแต่กรณีที่แบบจะของานใหญ่จะขอเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ค่ะก็อยากให้เน้นเป็นของที่ไซส์ใหญ่หน่อย
อือหือ ค่ะ
แล้วก็ปริมาณเยอะหน่อยคำว่าปริมาณเยอะเนี่ยก็คือเก้านะคะอาจจะเป็นผลไม้เก้าอย่างดอกไม้เก้าพวงน้ำเก้าขวดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปมาขออะไรง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ปัจจัยได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วสมมติถ้าเกิดคนงบน้อย
น่า
แล้วอยากขอของใหญ่
ของใหญ่ใช่ไหม
<laughs> อย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเทพคือเรื่องของปาฏิหาริย์
ค่ะ
เรามาด้วยใจไม่มีอะไรมาท่านก็ให้
วิธีการอธิษฐานนะคะหมอปลาย
ค่ะ ค่ะวิธีการอธิษฐานถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดใช่ไหมคะหนึ่งคือสภาพแวดล้อมเสียงดังสมาธิไม่มีอันนี้ทำให้สิ่งที่เราขอท่านไม่ได้ยิน
ค่ะ อื ม
การขอเนี่ยเราต้องมีสมาธิที่เสียงดัง
ค่ะ
หรือถ้าเราว่าเราสมาธิเราไม่ดังเราพูดเสียงดังออกมาเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องบอกอย่างแรกคือชื่อนามสกุลวันเกิดนะคะแล้วก็บอกจังหวัดหรือประเทศที่อยู่นะคะแล้วก็บอกเจาะจงการขอพรเนี่ยไม่ควรขออะไรที่เยอะแยะวุ่นวายขอไปเลยเป็นข้อๆ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้ามาเซตใหญ่อย่างของที่เราเตรียมเนี้ยขอสามข้อถ้าของน้อยมาขอหนึ่งข้อหลักๆนะคะแล้วก็การขอพรเพื่อที่จะได้อะไรที่มันเกินตัวขอให้คิดว่าเราควรจะกลับมาตอบแทน
ค่ะ
คล้ายกับคำว่าบนนั่นเอง นะคะก็คืออย่าอย่าขออย่างเดียวอย่าเอาแต่ขอต้องให้ด้วยและการขอพรที่เป็นทริคของปายเลยคือจะต้องให้ท่านก่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เทพต้องการคือท่านต้องการให้คนไหว้ต้องการบารมีเรามาถึงเราบอกเลยบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้วันนี้ลูกมากราบขอพรท่าน
ค่ะ
ถ้าลูกตรงเนี้ยสำเร็จ แล้วลูกจะบอกต่อให้คนกลับมาไหว้เพื่อให้บารมีของท่านเนี่ยมีความแบบยิ่งใหญ่กว้างขวางไปอีกให้ขอประมาณนี้แล้วก็คือจะได้แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่มีธูป
ค่ะ ค่ะ
แต่เขามีเทียนมีตะเกียงเทพเนี่ยเราสามารถที่เอาไฟตะเกียงเข้าหาตัวหรือว่าไปยืนเพื่ออังให้ควันไฟเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเพื่อเพิ่มพลังได้เราใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วอย่างนี้เราจุดธูปที่บ้านบอกกล่าวท่านก่อนได้ไหมคะก่อนเรามา
อืม ค่ะ ได้ค่ะบอกเลยว่าลูกกำลังจะเดินทางไปไหว้ที่วัดแขกไปไหว้ตรงไหนก็แล้วแต่เทพฮินดูนะคะถ้าจะบนคือธูปดำสามสิบหกดอก
อ่า
แต่ถ้าไหว้เฉยๆคือธูปดำสิบหกดอกค่ะ
ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไหว้ขอพรก่อนนะคะ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
พระองค์ ขอให้ท่านทั้งหลาย
ได้โปรดรับเครื่องถวาย
ได้โปรดรับเครื่องถวาย
ที่ข้าพเจ้าเตรียมมาด้วยใจในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าเตรียมมาด้วยใจในครั้งนี้ด้วยเทอญ ไหว้กันเสร็จแล้วเนาะรู้สึก
ค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจค่ะกับพรที่ขอ
ค่ะขอพรแบบหนักหน่วงมาก <laughs> ค่ะ
จริงค่ะทีเนี้ยหมอปลายถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาไม่สามารถที่จะมาที่สถานที่จริงได้อะค่ะแต่เขาอยากจะขอพรนะคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆเทพก็อยู่กับเราทุกที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราทุกที่ข้อแรกค่ะแค่ศรัทธาแล้วเรารู้ว่าเราอยากจะไหว้องค์ไหนนะคะดินพระแม่ธรณีเป็นสื่อกลางที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม
จุดธูปนะคะอย่างที่ปายบอกเลยค่ะถ้าเดือดร้อนมากเครียดมากธูปดำสามสิบหกดอก
ค่ะ
เครียดน้อยขอพรทั่วไปธูปดำสิบหกดอกขอกลางแจ้งนะคะส่วนเทพฮินดูเนี่ยปายแนะนำว่าให้ไหว้ตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไป
อ่า
จนถึงเที่ยงคืนนะคะ สามารถขอพรได้เลย แล้วยิ่งเห็นพระจันทร์เห็นดวงดาวเนี่ย เอ่ยชื่อเทพนะคะ ขอพรบอกชื่อเรา ขอได้ทุกที่ทุกประเทศทั่วโลกนะคะ
แล้วสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาทุกข์ใจอยู่ตอนนี้หมอปลายช่วยให้กำลังใจเขาหน่อยได้ไหมคะ
อืม ทุกปัญหาเนาะมันแก้ไขได้ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความคิดบางครั้งเราเสียเงินกับเรื่องเรื่องนี้
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้คืนจากจุดๆนี้ แต่เราได้ที่อื่นเนี่ยมามาชดเชยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ขยันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อดทนนะคะ เรามีแขนมีขาเราจะต้องกลับมาทำทุกอย่างได้อยู่แล้ว คนอื่นที่เขาลำบากกว่าเรายังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นขอแค่อดทนค่ะ
ค่ะ
ผ่านได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ โอ้วันนี้ก็ถือว่าเราได้มามูกันเต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีเรื่องทุกข์ใจนะคะหมอปลายได้แนะนำไปแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอปลายมากๆเลยนะคะที่พามามูในวันนี้
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เสริมมงคลให้กับตัวเองต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะวัดพระศรีมหาอุมาเทวีค่ะสามารถติดตามชมนะคะรายการ Dowtown Family ได้ใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะเวลา สิบโมงเช้าทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่ค่ะและสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะคะทางเพจและ YouTube นะคะช่องนึกสนุก Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ